วยเล็กนะครับ104ต่อยกันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าต้องปรบมือดังๆครับ ดูนะครับ ซุปเปอร์สโลนะครับเตะสูงครับ หลังเท้าโดนแถวแถวปลายคางครับ เป็นการเตะได้สวยมากนะครับ จังหวะใช้ศอกครับทั้งคู่มีศอกนะครับ
เป็นไงบ้างกสิกร ฮะ
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกเลย ต่อยช่อง 7 2ไฟต์หลัง ไม่ชนะเลย
แล้วแพ้ตรงไหนบอส ผมอยากทราบเนี่ย ช่วยพิจารณาให้ผมหน่อยนะ ตัดสินแบบนี้ตายห่าพอดี
อ่ะพี่ตู่มองเกมนี้ไงบ้าง
คนทำมวยตายหมด มวยกติกรอาวุธดีกว่าเยอะนะครับ ออกทุกลูกเข้าทุกลูก ไม่มีใครทำมวยตัวเล็กเดินชนตัวใหญ่หรอกครับ ผมว่าน่าจะพิจารณาการทำงานของกรรมการช่อง7 สีได้แล้วสักครั้งแล้วนะครับ ผมไม่ใช่คนโวยวายบอสแต่คือผมไม่เคยเอาเปรียบใคร แต่ผมโดนเอาเปรียบมาตลอดชกที่นี่
ดูฝั่งสุดหล่อหน่อย เป็นไงบ้างสุดหล่อ
นานครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง ภาพรวมของเราคิดว่า เราชนะเขาตอนไหน
น่าจะ
ยกสี่แล้วเราได้เดินด้วยครับ
สี่
อ๋อนี่เราเป็นตัวเปิดเกม
ครับผมก็เดินตั้งแต่ยกแรกครับ
นะพี่แชมป์
ครับ
ก็ถ้าดูอาวุธจะเป็นไงพี่แชมป์
สูสีอะครับ ก็หลายมุมมองเนาะผมว่าครับผม
ก็คือ
ครับ
ภาพรวมก็มองว่าอาวุธคู่คี่
ครับผม
กรรมการเลยออกมวยเดิน
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ไปถามสุดหล่อหน่อย
<laughs>
สุดหล่อเป็นไงบ้างวันนี้
ครับต่อได้ครับ
คู่ต่อสู้แข็งแกร่งไหม
ก็ประมาณหนึ่งครับ
อีกรอบนึงอ่ะถ้าคู่ต่อสู้ก็อยากแก้มือ
ได้ครับ
ก็ได้ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
104เท่าเดิมก็ได้ครับ
เวทนี้เลย
104 103ก็ของผม 103ก็ได้ครับ
103 ก็ได้ครับ
อ๋อ103ยังต่อยได้เหรอพี่
ได้ครับ
โอ้นี่ตัวสูงมากเลยนะตัวสูงเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> สูงอยู่ครับแต่น้ำหนักน้อยครับ
ประมาณ170แล้วครับ
สูง170แต่ต่อย
9
169ครับ
นี่ถ้าไม่ใช่กสิกรนี่ไม่รู้จะต่อยใครแล้วนะ ถ้าอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างสุดหล่อ
ก็ ขอบคุณครับที่คอยเชียร์ครับวันนี้แจ้งเกิดได้ครับ
ครับผมครับ คู่ต่อสู้อยากแก้มือก็พร้อม
ได้ครับ
ต่อยลุมพินีก็ได้
ก็ได้ครับ
ที่ไหนก็ได้เอาละครับ
ครับผม
ผู้ชนะครับสุดหล่อครับ
การแข่งขันเริ่มแล้วนะครับที่ กำแพงเพชรขณะนี้ครับจัดที่โรงยิมองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเริ่มบ่าย 2 โมงเป็นต้นไป
ครับ และวันอังคารที่ 15 ธันวาคมนี้ให้กำลังใจคุณชุนนะครับกับสเก็ตเพชรที่สนามมวยลุมพินีซึ่งจัดเป็นนัดที่ 4 แล้วครับ เปิดตัวหลังโควิด-19 24 แล้วก็1 ธันวาแล้วครับเบิร์ด
ศอกดันเข้าไปนี่เป็นการใช้ศอกที่เป็นแม่ไม้มวยไทยที่เรียกว่าทัดมาลานะครับ มวยคนนี้อาวุธครบเครื่องทีเดียวนะครับ การเข้าออกการป้องกันตัวการชิงทำก่อนถือว่าทำได้เนียนทีเดียวครับทั้งคู่แต่ว่ามันยังไม่จบนะครับมันเหลืออีก2ยก พิสูจน์กันต่อไปเป็นเล็กนะครับ104ต่อยกันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าต้องปรบมือดังๆครับ ดูนะครับ ซุปเปอร์สโลนะครับเตะสูงครับ หลังเท้าโดนแถวแถวปลายคางครับ เป็นการเตะได้สวยมากนะครับ จังหวะใช้ศอกครับทั้งคู่มีศอกนะครับ